ครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมธีระผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะพบกันอยู่ในชื่อหัวข้อ Preview of ที ซี เอ็กซ์ Version ยี่สิบ นะฮะหรือว่า Feature ใหม่ของ 3CX Version ยี่สิบ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ก่อนอื่นนะฮะผมขอแนะนำเกี่ยวกับ Smart Life ก่อนนะครับ Smart Life เราเป็น ที ซี เอ็กซ์ Titanium Partner ของ 3CX ที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะโดย สอง ปีที่ผ่านมานะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง นะครับ Smart Life เราได้รับรางวัล ที ซี เอ็กซ์ Partner อันดับหนึ่งของเอเชีย สอง ปีซ้อนนะครับ ซึ่งทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าหากมาใช้บริการ 3CX กับ Smart Life ท่านจะได้รับบริการจากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ นะครับ ถัดมานะครับก็ข้อมูล Preview of ที ซี เอ็กซ์ Version ยี่สิบ หรือว่า Feature 3CX ที่มาให้ทดสอบเล่นกันนะฮะ ผมได้มาจากเว็บไซต์ของ 3CX ในหัวข้อของบล็อกนะครับ ซึ่งถูกโพสต์โดยคุณนิกกาเลียนะฮะซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ 3CX คนปัจจุบันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ฟีเจอร์แรกนะฮะที่มีมาสำหรับเวอร์ชันยี่สิบ นะฮะก็เรื่องของ New Admin Console นะครับ ตรงนี้ Admin Console หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปลักษณะมันจะคล้ายๆกับ Web Client ถ้าดูแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตจากรูปที่ให้มาเนี่ย ก็จะมีเหมือนมีคุณสมบัติเพิ่มเติมเช่นในเรื่องของ part ที่เป็น User จะมองเห็น ไอ พี Phone เลยว่าเขาใช้ ไอ พี Phone อะไรอยู่ มีการทำเชื่อมต่อผมเดาว่าเป็น Single Sign-On นะฮะตรงนี้กับ Google หรือว่ากับ Microsoft สามหกห้า หรือว่า Microsoft Teams ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ทำให้ User สามารถใช้ถ้าตามคำอธิบายด้านล่างนะครับ เขาบอกว่า User สามารถล็อกอิน User Web Client ได้ แล้วก็สามารถสวิตช์นะฮะไปยังตัว Admin Console ได้ในกรณีที่ User นั้นมีสิทธิ์ที่เป็น Admin นะครับ โอเค ถัดมานะฮะเรื่องของ New Department นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันอันใหม่ค่อนข้างสำคัญของ 3CX ในเวอร์ชันยี่สิบ เลยเรื่องเรื่องของ Department ว่าภาษาไทยก็คือแผนกนะครับ ซึ่งสามารถพอเป็นแบบนี้สามารถกำหนดค่านะฮะสิทธิ์หรือ config ต่างหากแยกของแต่ละแผนกได้นะฮะเรื่องของ Office Hour นะครับ Office Hour ก็คือสามารถตั้งเวลาแต่ละแผนกกรณีที่เริ่มงานไม่พร้อมก็เลิกงาน หรือเริ่มงานไม่พร้อมกันวันหยุดของแต่ละแผนกที่แยกที่ไม่ตรงกันนะครับรวมถึง Time Zone ด้วยในเหมาะสำหรับแต่ละสำนักงานที่มีมีเจ้าหน้าที่หรือเป็นบริษัทที่เป็น global แล้วมีออฟฟิศอยู่ที่ญี่ปุ่นที่ไทยที่อินเดียยกตัวอย่างนะครับ ก็มี time zone ที่แตกต่างกัน สามารถสร้างแยกภาษาแต่ตามแผนกได้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เวอร์ชันที่ยังยังไม่มาตอนนี้แต่ว่าน่าจะมาในเร็วๆนี้ก็ใช้คำว่าศูนย์เนาะก็เรื่องของสามารถเชื่อมต่อตัวมี phone book แยกตามแผนกนะครับ มี ซี อาร์ เอ็ม แยกตามแผนกนะครับ สามารถปลดแบ็กลิสต์ของตามแผนกได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแอดมินประจำแผนกนะฮะ manager ประจำแผนกที่มีสิทธิ์ในเรื่องของการ supervise หรือทำอย่างอื่นๆนะในการ config ต่างๆ ตามแผนกได้เลย นะครับ แล้วก็ถัดมาเรื่องของ New Security Role นะฮะ อันนี้ก็จะเกี่ยวพันกับตัวที่เป็นแผนกแล้วแหละ พอมีแผนกปุ๊บก็จะเกิดแอดมินประจำแผนก ซึ่งสามารถมอนิเตอร์นะครับ สามารถทำกำหนด permission ที่ลงรายละเอียดเพิ่มขึ้น เพราะว่าแอดมินก็อยู่ใกล้จากเดิมที่ต้องเป็นให้ ไอ ที ของบริษัทที่ดูระบบ คอยดูมอนิเตอร์ก็ไม่จำเป็นอันนี้เช่นแอดมินประจำแผนกหรือ Administrator ประจำแผนกดูได้เลยนะครับ ก็สามารถทำกำหนดค่าอื่นเปลี่ยน ไอ วี อาร์ Manage User นะครับ เรื่องของการเพิ่ม Member นะครับ เพิ่ม trunk Set trunk ต่างๆเนี่ยให้แอดมินประจำแผนกทำได้เองได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเรื่องของ new ยู อาร์ แอล นะครับ ก็คือตัวตัวลิงก์ที่ใช้งานนะครับ ก็จากเดิมนะในเวอร์ชันก่อน ยี่สิบ เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่ใช้งาน web client นะครับ ก็อาจจะเป็นชื่อของ Company ลูก Company นี่คือชื่อของลูกค้านะฮะ แล้วก็ตามด้วยโดเมน ถ้ากรณีใช้โดเมนของ สาม ซี เอ็กซ์ เนาะ ก็จะเป็น .tcx นะฮะ ในไทยส่วนใหญ่ Smart Life ก็จะใช้คำว่า tcx.asia นะครับ แต่ว่าแล้วก็การใช้งานก็จะเป็น web client แบบนี้นะครับ จากเดิมนะ แต่เป็นตัวใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็นแค่ชื่อบริษัทลูกค้าตามด้วยตัว tcx แล้วก็ .asia กรณีที่ใช้โดเมนของ สาม ซี เอ็กซ์ เนาะ ซึ่งทำให้ใช้งานง่ายขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นะฮะ ก็จะใช้ตัวเดียวเพราะว่า Management Console ก็จะถูกยกเลิกไป จะมีลักษณะแค่เหมือน Web Client แค่ตัวเดียวเลย แต่สามารถสวิตช์ระหว่างหน้าเพจสำหรับตัว Admin Set กับ User ใช้งานนะครับ แยกกัน โอเค ถัดมานะครับ ก็เรื่องของ Windows Soft Phone นะฮะ via the Microsoft Store นะครับ จากเดิมเนี่ย เวลาเราจะติดตั้ง Desktop Application นะครับ ก็จะต้องล็อกอินเข้าไปหรือได้จากได้ลิงก์มาจาก Welcome Mail นะฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งนะครับ อันนั้นคือแบบเดิมนะฮะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเราจะดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ สาม ซี เอ็กซ์ ออกมาเองนะครับ หรือไม่ก็ลิงก์ไปที่เซิร์ฟเวอร์ สาม ซี เอ็กซ์ เลยโดยตรงนะครับ ก็ลักษณะก็จะคล้ายๆ พอเป็น Office เอ่อ Microsoft Store เนี่ยลักษณะคล้ายๆกับ iOS ที่เราโหลดแอป หรือว่า App Store หรือว่า Google Play ของ Android นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของค่าย Microsoft นะ เรียกว่า Microsoft Store นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ Security ด้วย เพราะจากเดิมเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมามีเรื่องของโทรจันที่ถูกฝังในตัว Installer ของเอ่อไฟล์ติดตั้ง Desktop Application เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นการสกรีนอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะตรวจสอบมาจากทีมของ สาม ซี เอ็กซ์ นะฮะที่ทำงานกับทีม Security Google แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาต่อกันที่ของอ่า Microsoft Store ก็ตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ก็เป็น Double Check ไปนะทำให้สีเขียวยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขามีการทำตัว SIP Server ใหม่แล้วนะฮะ มีคุณสมบัติเรื่องของ Queue Strategy นะฮะ ที่สามารถ Target นะฮะ เหมือนเหมือนโอนไปให้กับ agent ที่กำลัง busy ได้ด้วยนะกำลังติดสายอยู่แทรกได้นะ อาจจะเป็นลักษณะ ลูกค้า วี ไอ พี นะฮะ แทรกพิเศษได้นะครับ แล้วก็สามารถโอนสายรับสายได้เร็วยิ่งขึ้น รวมถึงการแทรกสายสลับ Supervisor ได้ด้วยนะครับ แล้วก็โอนสายอัตโนมัตินะฮะ ว่าเวลา busy เวลาเวลาสายไม่ว่างนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆก็ตามนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวใต้คลิปเนี่ยผมจะลงลิงก์ของ สาม ซี เอ็กซ์ นี้ไว้ให้นะ ท่านสามารถคลิกไปอ่านต่อที่ สาม ซี เอ็กซ์ ได้นะครับ ก็มีเรื่องของ Q Easy Configuration ได้เรื่อยๆ Q Easy Configuration ได้เวลา Office เปิดปิดเบรก Holiday ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการทำให้ improvement เรื่องของข้อมูล work progress tone call progress tone นี่เหมือนโทนเวลารอสายต่างๆนะครับ โอเค ถัดมาเรื่อง reporting นะฮะเขาบอกว่าพอทำตัว SIP Server ใหม่หรือว่า New Call Manager ใหม่เนี่ยมี ability ที่ทำให้ report บางตัวเนี่ยแม่นยำยิ่งขึ้นนะฮะ make more accurate นะฮะยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการทำเรื่องของ virtual report ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะตัวนี้อาจจะมาในกรอบในในหลังที่มีอัปเดตหนึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ release ตัวแรกเนาะถ้าพอ release ตัวนี้ release ตัวแรกมาละ แต่ว่าอาจจะต้องรอ release ตัวที่ สอง ก็คืออัปเดตหนึ่งมาก่อน ก็จะมีฟังก์ชันตัว virtual report ให้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็มีเรื่องของการ iOS ตัวใหม่นะครับ ปัจจุบันถ้าใครใช้ Windows อยู่แล้วตอนนี้ไม่ได้มีผลอะไรกับเขานะครับ แต่ว่าคนที่ใช้ Linux นะฮะ เดิมเนี่ยเวอร์ชันสิบแปด อัปเดต แปด ล่าสุดก่อนจะเป็น ยี่สิบ ก็คือใช้กับตัว Debian ที่เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันยี่สิบ เนี่ยจะมาพร้อมนะฮะ เวอร์ชัน Debian เวอร์ชันสิบสอง ที่เขาจะ build in ตามปกติถ้าเป็น Linux เขาจะฝังมาในตัว image file หรือ iOS file เพื่อให้ติดตั้งพร้อมกันไปเลยนะฮะ ตัวนี้พอเวอร์ชันสิบสอง ก็ performance ก็ดีขึ้นนะฮะ เรื่องของ security patch ก็ถูก patch ไปมากขึ้นนะฮะ มันก็อุดมาเพิ่มขึ้นตามลำดับมานะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ ก็สลับ preview สลับเวอร์ชัน three C X เวอร์ชันยี่สิบ นะครับ ก็ถ้าชอบเนื้อหาเรายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะฮะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Channel ของพวกเราให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ